สวัสดีครับ เดี๋ยวขอแชร์ไลฟ์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่ง วันนี้นะครับ เดี๋ยวติวเตอร์จะมา พูด ใน หัวข้อ IELTS Writing Task 2 โดยเฉพาะ วิธีการยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมาพาดูด้วยว่า แม้ว่าบางทีเนี่ยเราก็เขียนโอเคนะ แล้วก็มีการยกตัวอย่างแล้ว แต่ว่าทำไมมันแบบ มันไม่ถึง band 7นะ มันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ วันนี้จะมีการเขียน แชร์หน้าจอเนาะก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะไลฟ์พร้อมกันหลาย ๆ แอปพลิเคชันได้ที่ผ่านมาจะมีทั้งใน Facebook นะครับ ใน Twitter แล้วก็ใน YouTube บางทีก็จะ TikTok เบิ้ล4แอปนะครับ แต่ว่าวันนี้ไลฟ์ผ่าน Zoom นะครับ ก็ได้ที่เดียวก็คือใน Facebook นะครับ เดี๋ยวยังไงเสร็จแล้วจะเอาไปลงในแพลตฟอร์มอื่นด้วย คราวนี้นะครับ เวลาที่เราเขียน writing task 2 นะ แล้วอยากให้ support ของเราเนี่ยมัน strong มันแน่นนะครับ เราก็ควรที่จะ ยกตัวอย่างที่มันจับต้องได้นะครับ concrete example หรือว่า evidence อะไรบางอย่างเพื่อมาสนับสนุน การที่เราเขียนให้เหตุผลไป คราวนี้ เหตุผลเนี่ยมันอาจ จะเป็นอะไรก็ได้ ที่เรานึกจาก ประสบการณ์หรือว่าคำศัพท์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คราวนี้เวลายกตัวอย่างเนี่ย บางทีเราอาจจะมีการ fake ข้อมูลขึ้นมา เนื่องจากว่า IELTS เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนความจริงใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้กรรมการเห็นว่าเราสามารถใช้ตัวอย่างในการ quote หรือว่าการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลได้ แม้ว่าในสถานการณ์การสอบนั้น มันจะไม่ได้เป็นการ quote จริง ๆ หรือว่าเป็นการดึงข้อมูลมาจริง ๆ มันเป็นวิธีการใช้ภาษาเฉยๆพูดแบบนี้เข้าใจไหมนะครับ ก็เราอาจจะพูดว่ามีงานวิจัยบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มีการสำรวจบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวจะมีตัวอย่าง paragraph อันหนึ่งขึ้นจอให้ดูนะแล้วเป็น paragraph fake ๆเนี่ยแหละ สมมุติว่าเป็น body หนึ่งของ writing task 2 แต่ว่ามันไม่ได้มีการยกตัวอย่างที่ชัดเจน จะพาดูว่าทำยังไงให้ยกตัวอย่างแล้วเนี่ย paragraph เนี้ยแม้ว่าจะเขียนเหมือนเดิมนะ แต่พอมีตัวอย่างปุ๊บคะแนน up ขึ้นไปเป็น band 7เดี๋ยวขอแชร์จอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะ paragraph นี้นะครับ paragraph นี้นะครับ สมมุติว่าเป็น body paragraph ของการพูดถึงข้อดีอ่ะข้อดีเดี๋ยวนะ ใช่ปะวะ เขียนเองแล้วก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ ก็คือบอกว่าการเรียนแบบที่ไม่ได้เรียน onsite อ่ะพอไม่ได้ไปเรียนที่ onsite อ่ะมันเกิดข้อเสียอะไรพอไม่ได้ไปเรียน onsite เกิดข้อเสียอะไรใช่ไหมฮะตัวใหญ่ไปเนาะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะ หรือจะพูดว่ามันคือ สิ่งที่ การเรียนออนไลน์ มาแทนการเรียน onsite ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อน paragraph นี้ก็เขียนดีนะ แต่ว่ามันมีปัญหายังไง Group learning in a formal setting cannot be replaced when it comes to experiments. การเรียนเป็นกลุ่มเนี่ยในสถานที่ที่จริงจังนะฮะไม่สามารถถูกแทนที่ได้เมื่อมาถึงการทดลอง หมายความว่าเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์เราต้องทดลองเนี่ย เรียนเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับ อะไรก็มาแทนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ทำไม่ได้เลยนะฮะแต่เราไม่ใช้คำว่าเรียนออนไลน์เราไม่พูดคำว่าเรียนออนไลน์เราบอกว่า cannot be replaced ตรงนี้นะครับ เป็นการใช้ภาษาแบบที่มีชั้นเชิงมากขึ้นเนาะ Students learning how to use lab equipment virtually from home นี่ไง virtually from home ก็คือเรียนออนไลน์นั่นแหละ อันเนี้ยเรียนออนไลน์ไง ใช่ไหมเรียนเสมือนจริงก็คือเรียนออนไลน์ During the pandemic since 2011อ่าไม่ใช่ 2021 พูดผิด 2021 have reported struggling due to lack of proper guidance and practice รายงานนะ ตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยนะครับ Struggling สู้มาก ต่อสู้ดิ้นรนใช่ไหมสู้มาก พยายามที่จะ เรียนอะ suffer อะเนื่องจากว่า lack ก็คือการขาดหรือว่าการไม่มีใช่ไหม การไม่มี การบอก การสอนการนำเนี่ย guidance นะครับ แล้วก็การปฏิบัติที่เหมาะสม This can be harmful อันนี้เนี่ยเป็นอันตรายนะฮะ when they come back to school เมื่อกลับมาเรียนที่โรงเรียน and have to deal with some chemicals and procedures of high levels of their studies ต้องมาจับ สารเคมีแล้วก็ทำ กระบวนการต่างๆเนี่ยที่มันยากขึ้น ที่โรงเรียน หมายถึงว่าเวลาที่เรียนออนไลน์อ่ะ มันก็ต้องไปตามบทมันถูกไหมฮะ คราวนี้ บทถือว่า บทที่หนึ่งบทที่สองเรียนที่บ้าน คราวนี้ บทที่สามมาเรียนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมาเรียนที่มหาลัยอย่างเงี้ย เออแล้วก่อนหน้านี้มันทำแบบ ออนไลน์มาแล้วมัน train ไม่ดีอ่ะแล้วต้องมาจับเครื่องมือจริงอ่ะ ก็จะมีปัญหาตอนกลับโรงเรียนนะ เสร็จปุ๊บก็ there is no doubt as to why many schools and universities allow students with vaccination to use campus facilities when the regulations are eased. ก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่าบางที่นะครับบางโรงเรียนบางมหาลัยเนี่ยเขาก็ให้เด็กเนี่ยที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยกลับมาเรียนที่มหาลัยนะครับ เพราะว่ามีการผ่อนคลายมาตรการ มันก็ดูเหมือนตรงนี้เป็นตัวอย่างไหม kind of ใช่ไหม kind of ตัวอย่างปะเหมือนจะเป็นตัวอย่างแล้วเปลี่ยนสีนิดนึง เหมือน จะเป็น example แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้สำหรับติวเตอร์แคนนะครับ มันเป็นแค่ explanation เท่านั้น มันเป็นแค่คำอธิบายนะ มันยังไม่ได้เป็นตัวอย่างจริงๆ มันยังไม่ได้เป็นตัวอย่างจริงๆ ตัวอย่างจริงๆ signal ไปให้ชัดเจนเลยว่า อันนี้คือเขียนต่อจากตรงนี้นะ เขียนต่อจากตรงนี้นะ เขียนไปชัดๆเลย for example อะไรก็ว่าไป for instance หรือว่า a good case in point is that เป็นแบบคำเชื่อมที่มันไม่ต้องมีคอมมาเนาะ ผูกไปกับประโยคเลย หรือจะบอกว่า a clear illustration is that คือเขียนต่อมานะฮะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คราวนี้คีย์สำคัญเลยนะ ถ้าจะเอา band 7ตัวอย่างของคุณ ต้องมีชื่อเฉพาะ ตัวอย่างของคุณ ต้องมีชื่อเฉพาะนะครับ ดอกจันไว้เลยนะ เขาจะเรียกว่า proper noun นะชื่อเฉพาะนะฮะ เฟกขึ้นมาก็ได้สมมุติว่าเราจะยกตัวอย่างอันนี้ใช่ไหม เราพูดไปแล้วว่ามีไม่ต้องสงสัยหรอกนะว่าบางที่เขาก็ปล่อยเด็กกลับมาเรียนแล้วเด็กที่ฉีดวัคซีน คราวนี้ดูนะฮะเดี๋ยวติวเตอร์ทำให้ดูนะฮะ ชื่อเฉพาะ เอาเป็น a case ไม่ต้องมี good ก็ได้นะ A case in point is that teachers ไม่เอา many teachers in Bangkok นี่ไงชื่อเฉพาะไง Found that students are unable to complete a basic scientific อะไรดี assignment สดนิดนึงนะฮะ ต้องเติม s ด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นชิ้น เดี๋ยวนะเติม s แล้วก็เอา a ออก Complete basic scientific assignments because a lack of lab based training ก็อารมณ์ประมาณว่าพอเราพูดมาตรงนี้ใช่ไหมว่า เนี่ยหลายโรงเรียนหลายมหาลัยให้เด็กที่มีวัคซีนกลับมาเรียนที่แคมปัสได้นะครับ ตอนที่มีการลดมาตรการใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูหลายคนในกรุงเทพนี่ไงชื่อเฉพาะไง คุณใส่ชื่อเฉพาะเข้าไป พบว่านักเรียนนั้นนะไม่เอาดีกว่า have found that ดีกว่า ไม่เอา found that ให้มันเป็น present perfect เพราะว่ามันยังสดๆร้อนๆอยู่เนาะมันจะสดมันจะสดนิดนึงนะครับ เพราะว่าคิดสดนะฮะ <laughs> have found that I have found that นักเรียนไม่สามารถทำงานที่เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานก็คือการทดลองต่างๆเนี่ยเราไม่ใช่ experiment นะเราเปลี่ยนเป็น basic scientific assignment นะเพราะว่าขาดการฝึกฝนที่อยู่ใน lab lab based training แบบนี้คราวนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นชื่อเฉพาะสงสัยไหม ทำไม ต้องเป็นชื่อเฉพาะ มีใครสงสัยปะ ทำไมอ่ะ <laughs> มีคนกดโกรธนะ <laughs> โกรธติวเตอร์ใช่ไหมฮะ <laughs> ทำไมต้องเป็นชื่อเฉพาะฮะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้งานของคุณเนี่ยมีความเป็นไม่ใช่หมายถึงว่าตัวอย่างของคุณมีความเป็นความ specific นะฮะ เจาะจงนะฮะ specific มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างมันจะ specific มากขึ้น แบบนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มคะแนนให้เราได้นะครับ ใครที่ติดอยู่ 6.5 นะครับ ไป 7 ไม่ได้สักทีนะ หรือว่าใครที่ติดอยู่ 6 เนี่ยจะขึ้น 6.5 นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็คือว่า ตัวอย่างของเรานะครับ ไม่ใช่แค่ ให้เหมือนเป็นตัวอย่างเป็นการอธิบายแบบนี้ อันนี้จะถือว่ายังไม่ได้ให้ตัวอย่างจริงๆนะ อาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับ band 5 band 6เนี่ยโอเค แต่ว่า ชี้ก่อน บอกกรรมการเลย ด้วยการใส่คำเหล่านี้เข้าไป for example, for instance, a good case, a case in point, a clear illustration ใช่ไหม แล้วก็ใส่ชื่อเฉพาะเข้าไป เหมือนกับที่ติวเตอร์ทำให้ดูในนี้นะครับ ก็จะทำให้มันมีความ specific มากยิ่งขึ้น แต่ว่า บางทีทุกคนก็จะสงสัยว่า ถ้าเกิดว่าเราเขียน paragraph แบบมีหลายเหตุผลเราจะทำยังไงล่ะ สมมุติว่า มันจะมี topic sentence ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีแบบ support ที่หนึ่งใช่ไหม แล้วมันก็จะแตกเป็นสองขาใช่ไหม support ที่สองแล้วมันก็แตกเป็นสองขาใช่ไหม อ่ะ คราวนี้ทุกคนก็จะแบบว่า เออ อธิบายตรงนี้เราต้องยกตัวอย่างตรงนี้ อธิบายตรงนี้เราต้องยกตัวอย่างตรงนี้อีกไหม มันจะเยอะไปหรือเปล่า คราวนี้ ติวเตอร์บอกเลยครับว่า อันนี้เป็นสูตร ส่วนตัวนะครับ แล้วก็train นักเรียนให้เอาแบบนี้ไปทำนะครับ ก็คือว่า ตรงนี้ ยังไม่ ต้อง ยกชื่อเฉพาะ เอาชื่อเฉพาะ มาใส่ตรงนี้ ให้มันเป็น example เด็ดๆ ให้มันเป็น example เด็ดๆหรือใครเขียนแบบไม่มีโครงสร้างใช่ไหมใครเขียนแบบไม่มีโครงสร้าง อาจจะเป็น topic sentence ใช่ไหม แล้วก็ บรรยายไปใช่ไหมฮะ ก็ บางทีอาจจะยกตัวอย่างตรงนี้ คุณก็ใส่ชื่อเฉพาะเข้าไป ตรงนี้ก็ได้ คือบางทีหลายคนที่เขาเซียนๆแล้วอ่ะเขาจะไม่เขียนแบบ มี outline แล้วไงเขาจะเขียน flow ของเขา อันนี้ต้องเก่งจริงๆนะหมายถึงว่าต้องเซียนจริงๆ สามารถที่จะ control language นะแล้วก็เรียบเรียงเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยตนเองแต่ว่าเหนือชั้นแล้วนะถึงทำได้นะก็ให้ใส่ชื่อเฉพาะเข้าไปในจุดที่คุณยกตัวอย่าง แต่ถ้าคุณ เขียนแบบเป็น point by point แบบนี้แบบแยก 1.1 1.2 นะฮะ ชื่อเฉพาะสูตรของ Tutor Can นะครับ ให้ใส่เข้าไปใน support ที่ 2 เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นexample เด็ดๆ ของ support ที่ 2 เพราะฉะนั้นความที่มัน strong เนี่ย เหตุผลที่มันจะเด็ดๆ เนี่ย ควรเอามาไว้อันหลัง เหตุผลที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าอีกอันนึงเอามาขึ้นเป็นอันแรก อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย up คะแนนเรื่องการเขียน writing ขึ้นไปได้นะถ้าใครติดอยู่ 6.5 ก็จะช่วยให้ไปถึง band 7ได้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างด้วยนะ ว่าตอบคำถามหรือเปล่า grammar คำศัพท์เป็นอย่างไรนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นนะครับ ซึ่งเนื้อหาเต็มๆwriting แบบนี้เนี่ยติวเตอร์ก็มีสอนนะฮะในคอร์ส อันนี้จะมีอยู่ 2 คอร์สที่สอน writing ที่จริงจังนะฮะจริงๆ ทุกคนเรียน IELTS กับ Tutor Can ได้ปูพื้นฐานอยู่แล้ว มีเขียน writing อยู่แล้ว แต่ว่าจะไม่ได้สอนลง example แบบหนักๆนะฮะ จะไม่มีเรียน private นะฮะ แต่ว่าคอร์ส IELTS เนี่ยจะมีเรียน private คู่กับคอร์สวิดีโอแล้วก็มีส่งงานด้วย จะมีเป็น IELTS No Regrets นะครับ คอร์สนี้ก็เป็นวิดีโอฟังพูดอ่านเขียนนะครับ ทั้งหมด 30 ชั่วโมงนะครับ ก็ 15,900 บาทนะครับ เรียนตัวต่อตัว 2 ครั้งส่งงาน 4 ชิ้น กับอีกคอร์สหนึ่งเน้นเขียนอย่างเดียว IELTS Writing Master นะครับ 6,900 บาทครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็น Writing Master นะฮะ เราจะเรียนออนไลน์กันไม่เยอะนะ เราจะเน้นตัวต่อตัว คอร์สข้างล่างเนี่ย เน้นตัวต่อตัวนะฮะ จะได้ตัวต่อตัวถึง 4 ครั้ง ตรวจงาน 6 ชิ้น เดี๋ยวนะ อันนี้ one on one จะได้2ครั้งเนาะ แล้วก็ writing 4ชิ้นใช่ไหมฮะ แต่ตัวล่างเนี่ย one on one นะฮะ จะเป็น4ครั้ง เรียน4ครั้ง นะครับ แล้วก็ writing นะฮะ จะตรวจ6ชิ้น เพราะว่าอันนี้จะเน้นเขียนอย่างเดียว เราจะ edit งานกันจริงจังเลยนะครับ แล้วก็เวลาเรียนตัวต่อตัวก็จะมีคำถามมีอะไร แล้วก็ช่วยแก้งานกัน เดี๋ยวนั้นนะครับ มีคำถามอะไรปรึกษาได้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครมาจาก ไลฟ์นี้นะ ถ้ามาจากไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยว จะมีของแถมให้ ก็คือสมัครคอร์สไหนก็ได้นะ IELTS No Regrets ก็ได้นะ IELTS Writing Master ก็ได้นะ เดี๋ยวจะแถมอันนี้ฮะ แถมIELTS Reading Master ให้ไปเรียนฟรีๆ เป็นคอร์สวิดีโอ แต่ว่าตัวข้างล่างจะไม่ได้เป็น private นะ แต่ว่า อาจจะจัดสรร มาถามเรื่อง reading ตอนที่เราเรียนตัวต่อตัวกันก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าใครอยู่กรุงเทพก็มาเจอกันได้หรือว่าเรียนผ่านซูมก็ได้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ แอดไลน์มานะครับที่ English by พี่แคน ก่อน เที่ยงคืนวันนี้นะครับ จะได้โปรโมชั่นนี้ไปนะครับ แถม IELTS Reading Master นะครับ ลงคอร์สไหนก็ได้นะฮะ จะเป็น IELTS No Regrets ก็ได้ จะเป็น IELTS Writing Master ก็ได้ นะครับ ก็ บางทีเนี่ยนะครับ เราเรียน Writing เนาะ บางคนก็จะ ไม่รู้ว่าที่ตัวเองเขียนมาเนี่ย มันดีหรือยัง หรือว่าตอนนี้เนี่ยเราถึงจุดที่ เป็นคะแนนที่เราอยากได้หรือยัง นะครับ เข้ามาเรียนในคอร์สเนี่ย คอร์สเราก็จะมีการวาง outline อะไรให้อย่างดีนะครับ สอนเป็นระบบพาเขียน intro ตอบคำถามไหม task achievement ได้หรือเปล่านะครับ โครงสร้างแบบไหนควรที่ต้องเขียนลงไปนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาส่วนตัวก็ยังพูดคุยกับติวเตอร์แคนได้นะครับ ก็ติวเตอร์แคนก็เคยทำงานเป็นนักเขียนภาษาอังกฤษมานะก็มีประสบการณ์เรื่องการ edit งานต่างๆนู่นนี่นั่นก็ ยินดีนะฮะ ที่จะ แชร์ประสบการณ์การแก้งาน ให้ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนหลายๆคนนะนักเรียนที่เขาเรียนด้วย นะปัจจุบันแล้วก็หลายคนก็ชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปเจอกันในคอร์สได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าลง คอร์สใดคอร์สหนึ่งนะฮะ No Regrets หรือ Writing Master ก่อนเที่ยงคืนวันนี้แถม IELTS Reading Master ไปเรียนฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวอย่าง จะต้องมี Proper noun ชื่อเฉพาะ แล้วอย่าลืม signal ให้กรรมการเห็นด้วยว่า นี่เป็นตัวอย่างนะ ใส่เข้าไป For example, for instance, a case in point, a clear illustration is that นะครับ แล้วไว้มีอะไรดีๆ เกี่ยวกับข้อสอบ IELTS นะครับ ก็จะเอามาแชร์ใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ หรือว่าใครอยากให้สอนอะไรเป็นพิเศษก็สามารถที่จะส่งข้อความมาบอกกันได้นะในเพจ Facebook ก็ได้หรือว่าใน LINE ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวติวเตอร์ทำเนื้อหาให้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ